สวัสดีค่ะ กิกกี้ทวินันท์สุบุญสัง พัฒนากรประจำอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเยี่ยมชมที่บ้านค่ะ มาดูค่ะว่าบ้านกี้ปลูกอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า พอเราเข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอก็คือตัวนี้จ้าแทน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  เป็นจุดที่เราคัดแยกถังขยะ พลาสติก ขวด และก็อลูมิเนียมค่ะ ช่วยให้บ้านเป็นระเบียบมากขึ้น และก็ง่ายในการจัดการขยะในบ้านค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซนด้านนี้ค่ะ จุดนี้ค่ะจะเป็นบริเวณที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆ ก็คือ โซนที่ผักชอบแดดกับผักที่ไม่ค่อยชอบแดดนะ โซนด้านนอกก็จะเป็นผักที่ต้องการแสงแดดจัดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวที่ไม่ค่อยชอบแดดนัก เราก็จะปลูกไว้ในร่ม ตรงนี้เป็นบริเวณที่ปลูกผักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่ามีผักกี่ชนิดและก็มีผักอะไรบ้างค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลิดกับถั่วพูนะคะเพิ่งลงใหม่ ตรงนี้เป็นข้าวโพดหวานก็ทดลองปลูกไม่แน่ใจว่าจะงอกงามแค่ไหน ข้าวโพดหวานนี่เริ่มปลูกมาประมาณสามเดือนแล้วก็จะได้ฝักประมาณเท่านี้ค่ะ ต้นพริกไทยปลูกมาประมาณหนึ่งปี พริกไทยเริ่มออกเป็นเมล็ดแล้วนิดนึง ตรงนี้เป็นกล้วยหอมทอง แล้วก็มีมะละกอ ผักหวาน ต้นหอม ขึ้นช่าย ผักชี เคลไดโนเสาร์ เคลใบหยิก watercress ใบบัวบก ผักปัง หญ้าหวาน คะน้า หอมแย้ ผักชีฝรั่ง กะเพรา โหระพา พริก สะระแหน่ ผักแพรว ยี่หร่า ตะไคร้ ข่า พริกตุ้ม มะเขือพวง ด้านนี้ก็จะเป็นมะนาว ต้นชะอม บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนสมุนไพรพื้นบ้านต่างๆ ผักคอส red oak green oak บริเวณนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์และก็ต้นกล้าที่เราได้เพาะไว้ค่ะ ต้นกล้าตรงนี้ที่เพาะไว้ก็เอาไว้ปลูกสำหรับต้นเก่าที่มันตาย แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะนำต้นกล้าไปปลูกที่บ้านของตัวเองก็จะแจกให้ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณที่กลิ่นแรงที่สุดในสวนค่ะ เพราะว่าจะเป็นน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพกับถังขยะเปียก ตัวน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพเนี้ยค่ะ ก็ที่ได้ความรู้มาจากตอนที่ฝึกภาคสนาม ก็คือตอนที่ไปฝึกภาคสนามที่อำเภอสระ ไทยจังหวัดหนองคายค่ะค่ะ อันนี้คือหมักมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะคะ ส่วนตัวถังขยะเปียกค่ะ ก็เป็นโครงการของพระนำชนเหมือนกันค่ะ ตอนแรกก็เลยเอามาลองศึกษาแล้วก็ลองทำเองดูก่อนว่ามันดีไหมมันโอเคไหมเนาะแล้วเราค่อยเอาไปให้ชาวบ้านหรือครัวเรือนใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจเนี่ยทดลองทำก็ปรากฏว่าก็ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังใช้ปุ๋ยจากที่ใช้ขยะเปียกใช้ดินใบไม้ในการหมักอะค่ะ ตอนนี้ทำมาได้สามเดือนแล้วก็เอามาผสมกับดินเวลาที่จะปลูกต้นไม้
ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งที่ปลูกแล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ในบ้านนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ และคราวหน้ากี้จะพาไปชมอะไรไปที่ไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ช่องพัฒนากรออนทัวร์ณบ้านแพ้วนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย